สวัสดีค่ะ
ครับ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อซีซีภาคครับ
คนไข้เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 4 มิถุนายน 2544ครับ
โอเค คนไข้เคยได้รับการผ่าตัดศัลยกรรมหรือว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจบ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ
เคยมีประวัติแพ้อาหารทะเลหรือว่าแพ้ยาไหมคะ
ไม่มี
แล้วก็เคยฉีดสารเคลือบรังสีแล้วก็มีอาการแพ้มาก่อนไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้มาทำการ CT นะคะ ตอนนี้คนไข้มีวัสดุที่ เป็นโลหะไหมคะเช่นแว่นตาเข็มขัดนาฬิกาอะไรเงี้ย รบกวนคนไข้ถอดเครื่องประดับแล้วก็ของมีค่าไว้ในล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดค่ะ เดี๋ยวตามเจ้าหน้าที่ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวคนไข้นอนบนเตียงนะคะ เอาหัวมาทางนี้ค่ะ คนไข้สบายตัวนะคะ เดี๋ยวสักพักจะมี เตียงเลื่อนเข้านะคะคนไข้ไม่ต้องตกใจนะคะ
ในการจัด Center Ray ของ CT Chest Coronal Plane เราจะจัดให้ Coronal Line อยู่กึ่งกลางลำตัวในแนวหน้าหลัง Transverse Plane เราจะจัดให้ Transverse Line อยู่เหนือ Apex of Lung หรือบริเวณเหนือหัวไหล่ Sagittal Plane เราจะจัดให้ Sagittal Line อยู่บริเวณกึ่งกลางลำตัวในแนวซ้ายขวา จากนั้นกดปุ่ม Set Center แล้วเลื่อนเตียงเข้าค่ะ
เดี๋ยวจะมีคำสั่งให้คนไข้หายใจเข้าแล้วก็กลั้นใจนิ่งนะคะ เดี๋ยวรอฟังคำสั่งอีกทีนะคะ
ตัวอย่างโปรโตคอล CT Chest with Contrast จะประกอบด้วย 4 sequence โดยแต่ละ sequence จะมีหน้าต่างแสดงข้อมูล โดยหน้าต่างแรกคือโปรโตคอล AP Scanogram ถัดมาเมื่อคลิกหน้าต่าง Scan Detail จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับค่าเทคนิคต่างๆ ที่ใช้สำหรับการสแกน ส่วนหน้าต่าง Recon Detail จะไม่มีข้อมูลสำหรับ sequence ที่เป็น Scanogram และหน้าต่างสุดท้ายคือ Dose จะแสดงเกี่ยวกับปริมาณรังสีของการสแกน ต่อมา sequence ที่ 2 คือ Lateral Scanogram โดยแต่ละหน้าต่างก็จะแสดงข้อมูลเช่นเดียวกัน Sequence ที่ 3 Non Contrast จะมีข้อมูลแสดงเพิ่มในส่วนหน้าต่าง Recon Detail และ sequence สุดท้ายคือ Post Contrast กรณี CT Chest without Contrast สามารถทำได้โดยการลบ sequence ที่ไม่ต้องการสแกนออกไป โดยเราจะลบที่ sequence Post Contrast ออก โดยการกด Delete เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
คนไข้ได้ยินไหมคะ ถ้าได้ยินให้ทำมือโอเคค่ะ ค่ะ รอฟังนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ กลั้นใจนะคะ ค่ะเดี๋ยวคนไข้ไปรับสัมภาระส่วนตัวที่ล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดค่ะ จากนั้นไปพบแพทย์ที่หน้าห้องเบอร์ 1นะคะ
ในขั้นตอนของการ Reconstruction 1. เลือกภาพ CT ที่สแกนแล้วที่เป็นแบบ Volume 2. กด MPR 3. เลื่อนหา cut ที่แสดงเนื้อเยื่อปอดทั้งหมด 4. กด Rotate 5. จัดแต่ละ plane ให้อยู่กึ่งกลางซ้ายขวาเท่ากัน โดยจัดแนว Axial ก่อน สามารถสังเกตได้จาก Spinous Process ที่อยู่กึ่งกลาง 6. แนว Coronal สังเกตจากซี่โครงทั้งสองข้างโผล่พร้อมกัน และให้ Clavicle หรือ Iliac Spine เท่ากันทั้งสองข้าง 7. แนว Sagittal จัดให้ spine เรียงตัวกันโผล่พร้อมกันในทุกๆเลเวล การส่งภาพให้รังสีแพทย์โดยจะส่งผ่านระบบ PACS เริ่มจาก 1. ส่งภาพโดยกดเลือก Batch MPR 2. เลือก Slice Thickness ตามใบสั่งของแพทย์ที่สั่งตรวจ 3. ในแต่ละ plane ให้เลือกครอบคลุมเนื้อปอดทั้งหมด แนว Axial เริ่มจากบนไปล่าง เหนือ Apex of Lung จนถึงหมด Adrenal Gland แนว Coronal เริ่มจากหน้าไปหลัง คลุม sternum จนสุด spine และแนว Sagittal เริ่มจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาขึ้นอยู่กับโปรโตคอลของโรงพยาบาล แต่ในกรณีนี้จะเลือกจากขวาไปซ้าย จากนั้นกด Transfer
Indication หรือข้อบ่งชี้ในการตรวจ CT Thorax ตัวอย่างของ Indication 1. Vascular Anomaly หรือภาวะความผิดปกติของหลอดเลือด ส่วนใหญ่ภาวะนี้มักจะเป็นภาวะผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ยกตัวอย่างเช่น Vascular Malformation คือการเชื่อมต่อที่ผิดปกติของหลอดเลือด Artery และ Vein ในกรณีนี้จะเป็นหลอดเลือด Pulmonary Artery และ Pulmonary Vein ค่ะ ลักษณะรอยโรคจากตัวอย่างภาพนะคะ จะเห็นลักษณะคล้ายก้อนที่ Hyperdensity สม่ำเสมอกันทั่วทั้งก้อน ส่วนใหญ่เมื่อเห็นรอยโรคลักษณะนี้ มักจะส่งตรวจเพิ่มและทำภาพสามมิติเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้อง 2. Pulmonary Embolism หรือภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอด เป็นภาวะที่มีลิ่มเลือดก่อตัวขึ้นจากอวัยวะอื่นและเคลื่อนที่มาพร้อมกับระบบไหลเวียนเลือดจนมาอุดกั้นที่ปอด 3. Lung Infarction หรือภาวะขาดเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อปอด ลักษณะรอยโรคจากภาพตัวอย่างที่เห็นก็คือ เนื้อเยื่อบริเวณปอด Hyperdensity เด่นขึ้นมา สาเหตุของการเกิดโรคนี้อาจเกิดจากหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงถูกอุดกั้นหรือตีบตันไป และอาจเกิดจากหลอดเลือดถูกกดทับจากก้อน mass ค่ะ 4. Airway disease หรือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ในกรณีนี้ขอยกตัวอย่างเป็นโรคหลอดลมโป่งพองและโรคถุงลมโป่งพองค่ะ โรคหลอดลมโป่งพอง รอยโรคที่มักจะสังเกตเห็นได้คือ จะมีรูเกิดขึ้นภายในปอด โดยภายในรูจะมีลักษณะ hypodensity เมื่อเทียบกับเนื้อปอด และบริเวณรอบๆรูจะมีสีขาวเคลือบอยู่ อันเนื่องมาจากมีmucus เคลือบอยู่นั่นเองค่ะ โรคถุงลมโป่งพอง รอยโรคที่มักจะสังเกตเห็นได้คือ จะมีรูเกิดขึ้นภายในปอด แต่ไม่พบลักษณะ hyperdensity ล้อมรอบ 5. Tumor หรือก้อนเนื้อ Tumor จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดคือ 1. Benign tumor และ 2. Malignant tumor Benign tumor นะคะ ลักษณะรอยโรคที่มักจะสังเกตเห็นได้คือ ขอบเขตชัดเจน ขนาดมักจะเล็กกว่าและขอบไม่หนา Malignant tumor ลักษณะรอยโรคที่มักจะสังเกตเห็นได้คือ ขอบเขตไม่ชัดเจน มักจะมีขนาดใหญ่กว่าและขอบหนาค่ะ